มิงมิงมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราค่ะ ทำช็อกโกแลตดูไบที่บ้านสวนกัน
พี่หมิงบอกว่าวันนี้เราจะมาทำช็อกโกแลตดูไบที่บ้านสวนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆว่าหมิงหมิงจะทำยังไงช็อกโกแลตดูไบเนี่ยมันเป็นยังไงแม่ก็อยากรู้เหมือนกันละค่ะ ก่อนอื่นพี่หมิงก็ต้องเตรียมดิน อันนี้สีเขียวเนี่ยมันคืออะไรหมิงหมิงจะมาทำอะไร หญ้าใช่ไหม เราจะเอามาทำเป็นไส้ของช็อกโกแลตดูไบนะคะเพื่อนๆ ดูสิหมิงหมิงกำลังตัดหญ้าใส่ในดินที่เราผสมน้ำแล้วน้องตันหยงทำอะไรอยู่อ่ะ ฮะ
ขุดให้น้ำมันไหลมาค่ะ
ขุดให้น้ำมันไหลมา อุ้ยพี่หมิงแล้วทีนี้หมิงหมิงจะทำยังไงต่อลูก
แล้วทีนี้ก็เอาทรายเดิมใส่ต่อ
เอาดินทรายใส่อีกเหรอ ไหน เอาดินทรายใส่อีก เราก็ต้องเอาขุดเอาดินทรายอยู่ในนี้เหรอ
แต่มีพี่เฟิร์สมาช่วยด้วยหนู
อุ้ยวันนี้มีใครมาช่วยพี่หมิงบ้างเนี่ยอุ้ยนั่นพี่เฟิร์ส อันนี้เป็นพี่หยก อันนี้เป็นน้องตันยงนี่เอง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเพื่อนๆดูสิหมิงหมิงทำอะไรอ่ะอีมันน่ากินมากเลยอ่ะ แต่อันนี้แม่รู้สึกว่ามันจะเป็นช็อกโกแลตดูไบที่ใช้ดินใช่ไหมทำแต่อันนี้มันกินไม่ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้วันนี้หมิงหมิงก็มาเล่นอะไรนะขายของ แต่หมิงหมิงทำเป็นช็อกโกแลตดูไบ ต้องเอาดินโรยหน้าด้วยเหรอ
เรามาคว่ำกันเลย
เดี๋ยวเรามาคว่ำกันเลย ไหนเราต้องคว่ำใส่ไหน
มาดู
ไหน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 
แล้วก็ต้องตัดช็อกโกแลตดูไบด้วย
ไหน เราต้องมาคว่ำใส่ตรงนี้ใช่ไหมเอ้ย
แล้วก็ต้องตัดช็อกโกแลตดูไบด้วย
เดี๋ยว เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะทุกคน
ช็อกโกแลตดูไบ
ช็อกโกแลตดูไบแตกหมดเลยอ่ะพี่หมิง
เดี๋ยวรู้วิธีแล้วทำยังไงให้มันไม่
ทำยังไงหมิงหมิงบอกว่ารู้วิธีแล้วอ่ะจะทำยังไงไม่ให้ช็อกโกแลตดูไบแตก
ต้องเอาใหม่อีกครั้ง
อ๋อ เราต้องทำใหม่อีกครั้ง
อันนี้คือโรตี
อ๋อ อันนี้โรตี
ที่แข็งมาก
อันนี้โรตีเหรอเนี่ยแม่ว่ามันเหมือนกับคุกกี้มากกว่านะ
ใส่5 กิโลกรัมนะ
ฮะ ใส่ดิน5 กิโลกรัม โอ้โห ก้อนนี้มันต้องเป็นก้อนที่แบบว่าวิเศษสุดแน่นอนเลยอ่ะพี่หมิงมันต้องอร่อยมากๆเลยอ่ะ แต่อันเนี้ยเป็นแค่ของเล่นนะคะเพื่อนๆเรากินไม่ได้นะหมิงหมิงก็ต้องมาขยำขยำแบบนี้อีกเหรอ แล้วก็มาใส่ในแม่พิมพ์ อ๋อแม่พิมพ์ของหมิงหมิงก็จะเป็นถ้วยนี่เองนะคะเพื่อนๆ เอาแล้วน้องตันหยงทำอะไรอยู่โอ้โห
เนี่ยขอโทษ
ของน้องตันหยงก็น่ากินเหมือนกันนะคะ อันนี้มีน้องตันหยงทำแบบชิ้นใหญ่เลยเนี่ยแบบโหน่าอร่อยมากของพี่หมิงก็
ชิ้นเล็กอันละ6 บาท
ชิ้นเล็กแล้ว6 บาทเหรอ
ชิ้นใหญ่เดี๋ยวอันละ
แล้วของ อันละกี่บาทคะ
100
เฮ้ย100 บาทเลยเหรอเนี่ย ของหมิงหมิงอันละ6 บาทเหรอทำไมมันถูกจังเลยอ่ะถ้างั้นน่ะแม่เอาสัก10 ชิ้นเลยได้ไหมส่วน2 คนก็เล่นอะไรกันไม่รู้นะคะเพื่อนๆดูสิ
ขยำแป้ง
โอ้โห ขยำแป้งเหรอ
ขยำแป้งให้เด็กๆ
โอ้โหดูสิมีการผสมแป้งให้มัน
ไม่
เหนียวได้ที่ใช่ไหมเนี่ย
ขยำแป้งเอง
เหรอ
ขยำแป้งแล้วจะทำไข่ได้อย่างนี้
โอ้อันนี้ขายแล้วเท่าไหร่ครับ
1 บาท
1 บาท โอ้โห1 บาทอุ้ยของพี่หยกก็ได้อีกชิ้นแล้วนะคะทุกคนโอ้โห ดูสิอุ้ยแต่อันเนี้ยไส้น้อยอ่ะพี่หยก โอ้โห1 บาทของตันหยงเนี่ยอันละ100 บาทส่วนของพี่หมิงนี้อันละ6 บาทโอ้โห ตอนนี้ของพี่หมิงก็ได้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเฮ้ย อันนี้ไม่แตกเลยไหนพี่หมิงลองหักครึ่งดูซิว่า
เดี๋ยว ต้องโรย
อ๋อต้องโรยดินก่อนใช่ไหมโรยนมด้วยโอ้โหอันนี้เป็นแฮนด์
ของช้อนเลย
2 ช้อนเลยเหรอ
เหรอหาที่มีดก่อน
เราต้องหามีดมาหั่นนะคะทุกคนเฮ้ยมันไม่ใช่มีดนะเนี่ย
ใช่มันคือมีด
โอ้โห ดูสิ อันนี้มันเหมือนกับขนมเค้กเลยอะเนี่ยแม่ว่าพี่หมิง อันนี้มันอะไรอ่ะโอ้โหนี่มันมีไส้ไว้นะทุกคนนี่เห็นไหมเนี่ยมันเป็นไส้เป็นไส้นี่เห็นไหมเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้โห ของน้ำต้นหยงอ่ะตอนนี้แม่รู้สึกว่า มันจะเหนียวเกินนะเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นช็อกโกแลตดูไบนะน้องต้นหยงนะ มัน
อันนี้ก็ตัก5 ช้อนเหมือนเดิม
อันนี้ก็ทำอีกชิ้นใช่ไหมคะ ค่ะทุกคนวันนี้เด็กๆก็สนุกกันมากเลยนะคะพากันทำช็อกโกแลตดูไบโดยการใช้ดินใช่ไหมคะ ใช้ดินแต่อันนี้เรากินไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้เรากินไม่ได้ ถ้าเรากินนะเราตุยเย่เลยใช่ไหมคะพี่หมิงอันนี้เป็น
มันเป็นดิน
ใช่อันนี้เป็นแค่ดินนะคะทุกคน ค่ะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามช่อง
อาหมิงหมิงทีวี
อาหมิงหมิงทีวีด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนบ๊ายบายบุยบุย